เธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่นเจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้ง
นภัสสร kotchaart นะคะ วันนี้ วันหยุดมาหาเห็ดอยู่ป่าสวนยาง มาจอบ มาจอบป่า อะโธ่ อะไรเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย ซูมเข้ามาค่ะซูมเข้ามา ไม่อยากจะเชื่อเลยดูสิ สวยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ป้าทิโท ฮะน่ะ งามกระดอเด้ฮะน่ะ อันนี้นะเฮ็ดละโงกเหลือง เก็บแล้วได้แบบนี้นะ
เอามีด เอามีดอ่ามีดมาซิมเอาก็ได้ เออ
จึ๊ก
อืม อ่ะ
หอมหอม อืม เอาเบิดตองห้องสะก่อนเนาะ ป่าป่าสวนเนี่ย สวนยางนา ป่าเราเองนะคะ ปลูกต้นยางทั้งหมด แปดร้อยกว่าต้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิตได้ เห็ด ละโงก เห็ดละโงกออกมา นี่ดอกที่สองค่ะ สวยงามเหมือนคนเก็บเลยค่ะ <laughs> เลยเนาะ
เจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น
เอามาตัดกิ่ง
อืม
เอาเชื้อไว้ตรงนี้อีก
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่นเจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น
เพื่อที่จะให้เขาเกิดอีกนะคะ เราจะไม่เอาเชื้อลงจากสวนนะ
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น ฉันไปฉันไปที่ใด ใจก็คิดอยากเจอสักครา ดวงตาของฉันยังเฝ้ามองเลี้ยวหา
โอ้งามกระดอนนั่นนะ เธอแรกนะคะที่ได้เคยเก็บเห็ดละโงกนะ ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
คิดตอน ครั้งแรกนี่ปลูกคิดว่ามันจะได้ผลไหม
เมื่อเราสองต้องสบตา
ไม่นึกไม่ฝันเลยเนาะ
ดังภาษาเราเข้าใจ
เออมันปลูกได้ด้วยเนาะ
ได้ผลเกินคาดเลยค่ะ
เหมือนดังจะบอกความตามหัวใจไม่กล้าเอ่ย
เป็นคลังอาหารเลย
แต่ใจเราสองปองรักอยู่สองเราก็รู้ความในใจและใจเคียงคู่โอ้ชมตรูอยู่แห่งไหน
มีอยู่มีกิน เหลือจากกินเราก็ขายแล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องนะคะ
จำใจต้องจากกัน ความฝันของฉันยังอยู่ สู้เพียงรอวันที่เธอและฉันได้มาพบกันใหม่
โอ้ยพอใจเด้พอใจ
ฉันส่งใจไป มอบให้ไว้แด่เธอ
ดีใจหลายหลาย
ตราบที่ฉันยังอยู
เดินไป่ เรื่อย
ยังมีความหวังอยากจะเจอ
มีงูปะเนาะวะ
เจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น
อ่านี่นี่นี่ดอกแก่ๆนี่
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น
ไอ้ดอกแก่ๆแล้วเราเอาไปทำ เชื้อต่อ
เจอเธอครั้งนั้น เจอเธอครั้งนั้น
เชื้อก็อยู่ใต้เกสรเขาอยู่ตรง
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น
ใต้ ดอกมันนั่นแหละ
เธอไป เธอไปที่ใด
เนาะ
ใจก็ตามติดไปทุก
เอาแล้วไอ้นี่อะไรงูเหรอนี่
โอ้
โอ้ย
เจออีกแล
ดวงใจขอ้งฉัน
ว
แล้ววันนี้มันจะได้เก็บหมดหรอ
ยังเฝ้าโบร้องห
เอาเทเท
เย
า
เทเท
อะปะเนี่ย
หา
เอาเบิ่งดูนะฮะนะ
หา
อืม
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
เห็นละเด้อค่ะ
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
เปาะแต่แปะนะฮะตะมุตะมิทนะ <laughs> สีเหลือง <laughs> สวยงามขนาดนี้เลย
ระวังโดนนะ
โดนนะเนี่ย ว้าวดูสิสวยจังเลยค่ะ
เมื่อเราสองต้องสบตา
เอ๊ะ
ดังภาษาเราเข้าใจ
อ่ะ
เหมือนดังจะบอกความตามหัวใจไม่กล้าเอ่ย แต่ใจเราสองต้องรักอยู่สองเราก็รู้ความในใจและใจเคียงคู่โอ้ชมตรูอยู่แห่งไหน
อ้า <laughs> ดีใจหลาย มาเก็บเห็ดอยู่สวนเจ้าของ ภูมิใจค่ะ
จำใจต้องจากกัน
ภูมิใจคักหลาย
ความฝันของฉันยังอยู่ สู้เพียงรอวันที่เธอและฉันได้มาพบกันใหม่
ดูสิ อ้า
อ๋อ
ว
ฉันส่งใจไป
อันนี้มัน
มอบให้ไว้แด่เธ
ขนาดมันเท่ากับอะไรเนี่ย
ดอกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ
เท่ากับ
อ
ใหญ่กว่าไข่เป็ดนะ
ตราบที่ฉันยังอยู
ใหญ่กว่า
่
อืม
ยังมีความหวังอยากจะเจอ
อ้า ว
เออโอ้
เจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น
ดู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 ดอกนี้เกือบเท่า คนเก็บเลย
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น
<laughs> อ้ยา
เจอเธอครั้งนั้น เจอเธอครั้งนั้น
กิ้งกือก็มี ไม่กลัว
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น ฉันไป
เห็นไหม
ฉันไปที่ใด
ว้าว
ใจก็คิดอยากเจอสักคร
นี่นี่ดอกเล็กๆนี่
ดอกน้อย อันนี้อันนั้นดอกหลวง
า ดวงตาของฉันยังเฝ้ามองเลี้ยวหา
ก็ได้
หา
โอ้
หา ถ้าได้เธอมาชิดใจ
ใบมันเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยของมันโดยธรรมชาติของมัน
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
อืม
เจอเธอครั้งนั้น เจอเธอครั้งนั้น เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น เจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้งนั้น
หกปี
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น ฉันไปฉันไปที่ใด ใจก็คิดอยากเจอสักครา ดวงตาของฉันยังเฝ้ามองเลี้ยวหา หา หา
จ้าเอ๋
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
เออ มันจะไม่ค่ำอยู่สวนเห็ดหมดหรอกนี่
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
เมื่อเราสองต้องสบต
ดูซิดูซิ
อืม
า ดังภาษาเราเข้าใจ
นี่อ่า
เหมือนดังจะบอกความตามหัวใจไม่กล้าเอ่ย
เป็นดอกบานได้แล้วอันนี้
ไปที่เลิกก็ได้เจียบเห็ดระบาด
แต่ใจเราสองปองรักอยู่สองเราก็รู้ความในใจและใจเคียงคู่
เออไปเลยเด้ คุณนายวันจึงไม่ได้หาบมือผมมัน
โอ้ชมตรูอยู่แห่งไหน
ได้คอนตะกามือนั่น หลายปัน โอ้
จำใจต้องจากกันความฝันของ
ไปที่เลิกก็ได้เห็ด อ่ะ
ความเจริญกำลังจะมาถึง
ฉันยังอยู่สู้เพียงรอวันที่เธอและฉันได้มาพบกันใหม่ฉันส่งใจไปมอบให้ไว้แด่เธอ
เออ จะเลื่อนแล้วเนาะ สายการบินผ่าน ผิดลึก พูดอ่ะ
ตราบชีพฉันยังอยู่ยังมีความหวังอยากจะเจอ
พี่น้อง โอ้น่ะผิดลึกก็ได้ พี่ดา มุดเข้าไป
เจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้ง
เออ
เจ้าของสวนมาเองนะคะวันนี้
นั้น เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่นเจอเธอครั้งนั้นเจอเธอครั้ง
อืม อ๋อไม่ เออ มีจะเป็นต้องแปน
เธอทำให้ฉันหัวใจว้าวุ่น
เน้นเน้นความหก
เออ
เธอไป้เธอไปที่ใด
ยังโอ ยพี่
ใจก็ตามติดไปทุกครา
โอ้ ดอกกำลังตะมุตะมิอยู่พี่นะ
ดวงใจของฉันยังเฝ้าผู้ร้องหา
เบิ่งเอาเลย พูดอ่ะ
หา
เห็นเหรอ
หา
โอ้
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
โอ้
ถ้าได้เธอมาชิดใจ
เบอร์
อ้า <laughs> งามอีหลี นะ
อืม ดอกกำลังแจ๋วเลย อ่าโอ้ต้นงาม ต้นมะยางนาต้น แจ๋ว เห็ดหนังแลม
เอาไหมนี่
กินได้บ่
เอาแล้วนะ
เห็ดน้ำหมากเนาะ
เออให้น้ำหมักเอาไว้นี่ละ
เมื่อเราสองต้องสบตา
เพราะน่ะผู้ อยู่ในป่าก็ได้อยู่
ไหนอ่ะ
ดังภาษาเรา
อันนี้ดอกขาวๆไง
โอ้ดอกนั้นบ่
เข้าใจ
ฮะ
เหมือนดังจะบอกความตามหัวใจไม่กล้าเอ่
อันนั้นถืออะไรมาเนี่ย
ย
<laughs> ต้นบุบค่ะ ต้นบุบอ่อน
แต่ใจเราสองปองรักอยู่สองเราก็รู้ความในใจและ
ต้นบุบนี้สามารถเอาไปแกงใส่เห็ดได้
ภาษาผู้ไทยป่ะเลย
ใจเคียงคู่โอ้ชมตรูอยู่แห่งไหน
เอาไปแกงเสื้ออันนั้นภาษาพุทธไทยเอิ้นว่ากระเดือ
เออ
<laughs> ต้นกระเดืออ่อน
จำใจต้องจากกันความ
อืม
เอาเพียว
ฝันของฉันยังอยู่สู้เพียง
เอา
ๆมึงแน่พี่น้องขนาด
รอวันที่เธอและฉันได้มาพบกันใหม่
เต็มกระตาเลยเด้อค่ะมื้อนี้เฮ็ดละโงกนะจนว่าเมื่อยเจ็บ
ฉันส่งใจไป มอบให้ไว้แด่เธอ
เก็บสำนี้ก็พอละมื้อนี้นะ
ตราบชีพฉันยังอยู
มื้อหน้าอย่างเก็บใหม่เด้อจ้าดูสิ
วัน่นี้วันที่
ยังมีความหวังอยากจะเจอ
มื้อนี้วันที่เจ็ด เดือนมิถุนายน
เจอเธอค
สองห้าหกแปดนะคะ วันที่มาเก็บผลผลิต หลังจากปลูกยางนามาแล้วแปดเก้าปี ผลผลิตที่ได้ก็คือเห็ดละโงกนี่แหละค่ะ มีอยู่มีกินมีแบ่งปันมีขายบ้างนะคะ ตามความพอใจนะคะ ค่ะ ในนามีข้าว ในป่าสวนยางนามีเห็ดละโงกนะคะ จะบอกให้เด้อ <laughs> เห็ดละโงกงามๆเด้ อยู่สวนยางนาบ้านมะนาว ตำบลเหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อ่ะ ดูพิเศษดอกนี้ ออกสีครีมครีมไหม
เห็ดละโงกขาวอ่ะนะ
สีครีม
เพื่อนบอก
อืม สีครีมมันมีหลายสีได้มีเหลืองมี
โอ้ อันนี้มันก็มีถือว่าขาวจั๊ว
ขาว มี มีแดง
อืม
มันมี ความขึ้นอยู่กับไม้วงยางมัน
นี่ค่ะนะ
เออ
อันนี้ก็เป็นอีสีนึงเนาะ
เออ ถ้าไม้วงยางมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดมันก็จะเป็นกัน
โอ้งามแท้ ปัดตีนพร้อม ตกแต่งสวยงาม ค่ะ อันนี้เป็นอีสีนึงนะคะ อีกสายพันธุ์นึง อันนี้ก็แสบคือเดียวค่ะ
สังเกตนี่เขาเขาชอบดินทรายเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ดูซิดูซิเนี่ย
เขาชอบดินทราย
จ๊ะเอ๋ ว้าว
จริงชื่อนี้ก็ชื่อนาห้วยทรายนี่
ขนาดนาห้วยทราย
อืม
ห้วยทรายการ์เด้น
อืม
ยางนาห้วยทรายการ์เด้นนะคะ
นะจะจากไปก็ยังขึ้นห้อง
เดินป่าระวังเหยียบเห็ด <laughs> นี่ดูสิ อ้อมีเก่งเจอเด้อมีหิเจ้าว่ามองเลยเป็นทางเนี้ยมีหิเจ้าว่ามองเลยเป็น มองที่เจ้าของละอ้อเด้อนี่ อ้อได้สุมอง เกือบได้เหยียบเนี่ยดอกนี้นะ กำลังเป็นตะแพงเนาะ